ทุนขยับเลยนะครับเข้าสักครึ่งกิโลนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับฝุ่นขึ้นเลยครับโอ้ดูครับนี่เยอะนะครับซิวล้วนๆโอ้ เต็มเลยนะครับโอ้ที่ดักขยับเลยครับ โอ้ต้องรีบยกครับ โอ้โอ้ ดูครับนี่ โอ้โห ดูครับนี่ เข้าเยอะมากเข้าเยอะจริงๆนะครับโอ้ดูครับนี่ โหเข้าเยอะมากครับอันนี้เข้าเยอะมากครับ ยอดจริงๆครับ สองหลังนะครับดูครับโอ้โห เข้าเยอะมากครับ ผมอยากจะบอกว่าเหยื่อที่ผมใช้นะครับ ดูครับ นี่เหยื่อรอบที่สามนะครับหมดแล้วนะครับดู อ่า นี่ครับ หมดแล้วนะครับหมดเหยื่อแล้วนี่ถ้าไม่หมดเหยื่อน่าจะเข้าเยอะกว่านี้ครับเหยื่อที่ผมใช้นี่เป็นเหยื่อรอบที่สามแล้วนะครับเห็นไหมครับเมื่อกี้หมดแล้วนะครับผมเลยมาลองดักไว้เล่นๆครับได้เยอะมากถ้าเอาไปขายก็ อ่าคุ้มครับคุ้มเกินคุ้มครับที่ดักครับ เหยื่อดัก